นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาดูเป็ดไข่นะครับ ที่ เพื่อนของเพื่อนบ้านนะครับ เขาเอามาเลี้ยงตรง สวนชะอมนะครับ ถึงกล้วยนะครับ ให้กินแบบธรรมชาตินะครับ คือว่าผมไปใกล้มันไม่ได้นะครับเพราะมันจะตื่นนะครับ ผมจะซูมให้ดูนี่ครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีขากล้องมานะครับ ผมลืมเอาขากล้องมานะครับ ตรงนี้ก็ ป่าชะอมนะครับ เนี่ยครับเขาก็พี่เขาก็ เอามาเลี้ยงใน ป่านะครับป่าชะอมนะครับแล้วก็ในสวน เอามาดีกว่าครับ นี่ครับตอนเช้ามาพี่เขาก็เอา เป็ดนะครับ เข้าในสวนนะครับ เพื่อให้มันกินเศษอาหารที่ในสวนนะครับ นี่ครับ ตื่นหมดแล้วครับ นะครับ
คุณเห็นหมา ไก่งวงไปแถวนั้นไหม
ไม่เลยครับ ตรงนี้ก็ นี่เขามีโรงสีนะครับ ก็ช่วยประหยัดค่าหัวอาหารไปหน่อยนะครับ นะครับ นะครับโอ้ เป็นอาชีพเสริมได้ดีเลยครับ นี่ครับ ไก่จิกเป็ดครับ นะครับ ดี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 นะครับก็นี่ก็ลงสีนะครับ มีลำตัวเองก็ช่วยประหยัดค่าหัวอาหารไปได้เยอะเลยครับ นะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ปลอดสารนะครับ ปลอดสารพิษนะครับปลอดสารเคมีนะครับ ครับ โอเคเดี๋ยวพามาดูคลิปต่อไปนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ